โอ้โห เป็นกระแสมาแรงกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ครับครับ sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ แบบ Graphic EQ ครับ
วันนี้มาติดตั้งที่ Mirage สาขา1มีบริการดีมาก ดีมากเลยครับผม
สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ โอ้โห เป็นกระแสมาแรงกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ครับ ในรถ Honda Accord G9 คันนี้ครับ กับนี่เลยครับ sub box มหัศจรรย์ของเราครับ Mercury DSP 8.4 HD ครับ sub box ที่มี processor ในตัวครับ ใช้ระบบคอมจูนครับ มาพร้อมกับสุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury R62 Pink Gold ครับลำโพงแยกชิ้น 3 โอห์มอย่างดีครับคู่หน้าครับ และคู่หลังครับลำโพง Mercury C60 เหล็กหล่อ3ทางครับติดตั้งช่องเดิมทั้งหมดครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับสักครู่เดียว ครับลำโพง Mercury R62 3 โอห์มก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมทำฐานเสริมอย่างดีเลยครับมาพร้อมกับ Damp Mercury Gold ที่ประตูครับนี่ครับแข็งแรงแน่นหนาทีเดียวครับ โอเคครับเดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับ sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งซ่อนใต้เบาะได้อย่างลงตัวครับ งานเนียบนิ่งครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ โอเคครับแล้วลำโพงคู่หลัง Mercury เหล็กหล่อ3ทางก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งเข้าช่องเดิมทั้งหมดครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ
Start jumping.
ครับตอนนี้อยู่ขั้นตอนการปรับจูนเสียงครับ
Main nigga just cut me off.
ใช้ระบบคอมจูนครับ
Stop talking, just come suck it.
ผ่าน sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ของเราครับ
Smoke up, they kick bucket. Put a bag on your head cause it's in my budget.
ตรงนี้ก็เป็นตำแหน่งหน้าจอ DRC ครับ
I'm on their hands like
มีถึง 6 Memory Mode ครับ
10 bands at the sneaker summit. I got the hood
โอเคครับ
like it's raining.
ตามชมกันต่อครับ
I'm not complaining. He don't like my ways, but I
ครับเสร็จแล้วครับชุด sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ครับ ในรถ Honda Accord G9 ครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงกันเลยครับ เล่น Bluetooth Streaming Mode ครับ
I can't believe it. You're a dream coming
โอ้โห
true.
มิติ เสียงเปิดกว้างครับ
I can't believe how I have fallen for you. And I was not looking,
สุดยอดลำโพงเสียงใสของ Mercury 3 Ohm Limited ครับ
content to remain.
ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
And it's ironic
ใส เป็นประกายครับ
to be back in the game. You are the one
หวานกลมกล่อมครับ
led me to the sun. How could I know I was lost without
โอ้โห ชัดจริงๆครับ
you? And I want to tell you,
ใช้ระบบคอมจูนครับ
you control
แบบ Graphic EQ ครับ
my brain. And you should know that you are life in my veins.
ปรับแต่งเสียงได้ละเอียดครับ
You are the one who's led me to the sun. How could I know I was lost without you? Oh, I can't.
โอเคครับ มาโชว์พลังเสียงกล้องกันหน่อยครับ กับ sub box มหัศจรรย์คันที่ 207 ของเราครับ Bluetooth Streaming Mode ครับ โอ้โห
Like a bird
กองใบใหญ่ตกด้านหน้าเลยครับ
on a wire, like a drunk in a midnight choir. I have tried
เบสลึกทรง พลังครับ
in my way to be free, like a fish
โอ้โห
on a hook,
ชาร์จทุกมิติครับ
like a knife from an old-fashioned book. I have saved all my ribbons For thee.
เพลิดเพลินทุกการเดินทางครับ
If I have been unkind, I hope that you will just let it go by.
สุดๆครับจุดนี้ครับ
Ooh, let it all go by. And if I have been untrue, I hope you know it was never to you, no, no, oh, like a baby,
โอเคครับ
stillborn,
ท่านนี้สนใจงานตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ
like a beast
ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ เบอร์โทร
with his horn.
086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ
Reached out.
สวัสดีครับ
วันนี้มาติดตั้งที่ Mirage สาขา1มีบริการดีมาก ดีมากเลยครับผม